หลักหมุดแต่มันแตกนะ เนี่ยจะเป็นลำเหมืองตรงเนี้ย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เขาปลูกข้าว ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะพิกัดอยู่ที่ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูน ส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ไร่ละห้าแสนนะฮะ นี่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมตัดออกไปได้เลยนะไม่มีนะฮะ เนี่ยจะเป็นลำเหมืองเห็นไหมอ่าแต่ช่วงเนี้ยมันไม่มีน้ำแต่ แปลงของเราเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยเรื่องน้ำเพราะว่าเจ้าของได้มีการเจาะบ่อบาดาลไว้สองบ่อ อันนี้ก็อยู่ในแปลงของเรานะเห็นไหมโอ้โห ลูกมันไม่ใหญ่อะถ้าลูกมันใหญ่เนี่ยผมจะชิมชิมโชว์เลย อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยก็ในส่วนของช่องณวัฒน์ อสังหาครับผมได้มีโอกาสออกมานอกพื้นที่มาถ่ายทำคลิปอีกแล้ว อ่าก็ยอมรับว่าอ่าเจ้าของทรัพย์อ่าได้มีการติดต่อแล้วก็โทรมาหาผมเยอะมากๆเลยเอออย่างบางทรัพย์เนี่ยผมก็ต้องปฏิเสธไปเนาะเพราะว่าผมทำคลิปไม่ทัน อ่าส่วนที่ดินแปลงนี้นะฮะผมเอ่อ ได้มาอยู่ในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดินอันนี้นะฮะด้านข้าง ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดนะฮะห้าไร่ครับผมส่วนที่ผมมายืนตรงนี้ต้องการให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นในส่วนของแปลงที่ดินเนาะด้านหลังเนี่ยจะติดกับลำเหมืองนะฮะตรงนี้นะลำเหมืองเนี่ยจะยาวไปเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนลาดยางความกว้างของหน้าแปลงที่ดินอยู่ที่สามร้อยเมตรเลยนะฮะส่วนความลึกอยู่ที่ห้าสิบเมตรก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็ยาวขึ้นไปในส่วนของเออหน้าแปลงที่ติดกับถนนลาดยางเนาะส่วนเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่เนี่ยเจ้าของทรัพย์นะครับได้มีการแบ่งให้เกษตรกรเช่าทั้งหมดสองไร่ก็เป็นการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเอาไว้เลี้ยงวัวเนี่ยนะฮะ อันนี้หญ้าเนเปียเนี่ยจะเป็นหญ้าสูงๆเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีขนเนาะ เนี่ยจะเป็นหญ้าเนเปียนะฮะที่เกษตรกรเขาเอาไว้เลี้ยงวัวอย่างบางท่านก็ปลูกไว้เพื่อขายนะครับเนี่ย ต้นสูงๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหญ้าเนเปียเห็นไหม อ่าเจ้าของทรัพย์ก็แบ่งเนื้อที่ทั้งหมดนะฮะห้าไร่ อ่าแบ่งออกเป็นสองไร่อ่าเพื่อให้เกษตรกรเช่าเนี่ยนะฮะ นี่ก็จะเป็นหญ้าเนเปียเนี่ยสองไร่เลยที่เกษตรกรเขาเขาเช่าอยู่เนาะ อ่าส่วนเนื้อที่อีกสามไร่เนี่ย มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนนะอันนี้ผมเดินเข้ามาในส่วนของด้านข้าง เนี่ยนะครับเท่ากับที่ดินติดถนนสองด้านเลย อ่าแล้วก็หน้าแปลงที่ดินนี่เลยครับติดกับถนนลาดยางเลย เนี่ยมีเสาไฟเห็นไหมครับก็น้ำถึงไฟถึง แล้วฝั่งเนี้ยส่วนใหญ่ที่ผมดูเนี่ยก็จะปลูกลำไย เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีมะม่วง เนี่ยตรงนี้นะฮะเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่ที่เกษตรกรเขาแบ่งอ่าเพื่อที่จะเช่าเนาะ อ่าแล้วก็หน้าแปลงที่ดินโอ้โหผมลองนับต้นเสาเสาแต่ละต้นเนี่ยมันห่างกันห้าสิบเมตรเนาะ ผมลองนับต้นเสาดูว่าหน้าแปลงที่ดินอ่ามันกว้างประมาณเท่าไหร่เนาะคำตอบที่ได้คือสามร้อยเมตรเลยนะครับโอ้โหถือว่ากว้างมากๆเลยนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านแล้วก็มี เพื่อนบ้านนะฮะตรงเนี้ยเห็นว่ากำลังทำบ้านเลยก็แสดงว่าไม่เปลี่ยวนะ มีเพื่อนบ้าน ส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ไร่ละห้าแสนนะฮะ สองไร่เนี่ยเราตัดออกไปเลยนะสองไร่เนี่ยเขาให้เกษตรกรเช่า อ่าก็เก็บค่าค่าเช่าไปเนาะในส่วนของการปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยนะฮะแล้วก็ เหลืออีกสามไร่ใช่ไหมอ่ะเกษตรกรเขาก็มาปลูกก็จะมีมะม่วงแล้วก็มีลำไยรวมเบ็ดเสร็จมะม่วงและลำไยเนี่ยอยู่ที่สามร้อยต้นนะฮะ มะม่วงเนี่ยก็จะมี อาร์ ทู มีจินหงนะฮะมะม่วง ก็ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ เนี่ยแล้วก็ระบบน้ำเนี่ยมีการเจาะบาดาลแล้วนะฮะสองบ่อ อ่าก็น้ำเนี่ยไม่ขาดเลย นี่หน้าแปลงก็จะยาวโหยอมรับว่า กว้างมากครับหน้าแปลงที่ดิน แล้วตรงเนี้ยเป็นของเพื่อนบ้านตรงเนี้ยเนี่ยกำลัง ปลูกบ้านเลยฝั่งเนี้ยนะฮะขวามือผมเนี่ยปลูกบ้าน นี่เลยส่วนแปลงที่ดินที่จะขายเนี่ยฝั่งเนี้ยทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นภาพมุมสูงเนาะเพราะว่าท้ายแปลงเนี่ยที่มันติดกับเอ่อลำห้วยเนี่ยเลยไปเขาก็จะปลูกข้าวนะฮะเป็นท้องนาเนาะ นี่เลยดูเดี๋ยวโอ้โหยังกว้างเลยเป็นไงครับ นี่อันนี้แปลงเพื่อนบ้านเข้ามาเปิดน้ำ อ่าให้ลำไยเนี่ยด้านนี้เนาะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินเนาะแล้วก็เออท้ายแปลงอ่ามาทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดิน เออในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะยาวมานี่เลย แล้วก็เออเพื่อนบ้านเนี่ยเขาได้มีการปลูกลำไยอ่าแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินของเราเนี่ยตรงมาแล้วมันจะมาเว้าตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะมีหลักหมุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยนะฮะมีหลักหมุดอยู่ เนี่ยของเรามาปุ๊บแล้วจะมาเว้าตรงนี้แล้วก็จากนั้นเสร็จก็ตรงขึ้นไปเลย นี่แล้วก็ลำไยอ่ะชมเพื่อนบ้านหน่อย เริ่มออกลูกแล้วครับผมลำไยนะฮะแล้วก็แปลงของเราก็ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย อ่ามีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เลยอายุมะม่วงนะฮะห้าปีอ่ะอย่างบางต้นก็เจ็ดปี เนี่ยนะฮะแล้วก็ความห่างระหว่างต้นเนี่ยผมวัดดูแล้วน่าจะประมาณนะฮะสามเมตรนี่เป็นไงครับ แล้วก็ ด้านหน้าตรงเนี้ย จะเป็นลำเหมือง เนี่ยนะฮะมันติดกับลำเหมืองแล้วก็เลยไปเนี่ยเกษตรกรเขา ปลูกข้าวตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดเห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้ นี่หลักหมุดแต่มันแตกนะ เนี่ยจะเป็นลำเหมืองตรงเนี้ย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เขาปลูกข้าว ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะพิกัดอยู่ที่ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูน ส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ไร่ละห้าแสนนะฮะ นี่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมตัดออกไปได้เลยนะไม่มีนะฮะ เนี่ยจะเป็นลำเหมืองเห็นไหมอ่าแต่ช่วงเนี้ยมันไม่มีน้ำแต่ แปลงของเราเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยเรื่องน้ำเพราะว่าเจ้าของได้มีการเจาะบ่อบาดาลไว้สองบ่อ อันนี้ก็อยู่ในแปลงของเรานะเห็นไหมโอ้โห ลูกมันไม่ใหญ่อะถ้าลูกมันใหญ่เนี่ยผมจะชิมชิมโชว์เลย เนี่ยลูกมันยังน้อยอยู่เลย มันชิมบ่ได้ โอเค เนี่ย โอ้มันกว้างยอมรับกว้างมากเลยนะ อ่าสำหรับอ่า ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆพี่ๆที่มีความสนใจหรือกำลังหา อ่าที่ดินอ่าสำหรับอ่าไว้อยู่บ้านเอาไว้ปลูกบ้านนะโทษทีไว้ปลูกบ้านหรือเอาไว้ใช้ชีวิตในยามเกษียณเนี่ยก็เรียนเชิญนะเพราะว่า อ่าทรัพย์หลายๆหลายๆชิ้นนะฮะ ผมขายในราคาเจ้าของทรัพย์ทั้งหมดเลยนะผมไม่มีนโยบายเอามาบวกเอามาเทิร์นนะฮะเพราะว่าผมต้องการให้ทรัพย์เนี่ยมันได้มีการขายแล้วก็ปล่อยออกไวผมอาศัยกินเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น นี่ก็ในส่วนของแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีมะม่วงอยู่ฝั่งนี้แล้วส่วนฝั่งนี้ที่เห็น ต้นหญ้าสูงๆเนี่ย อ่าที่ผมแจ้งอ่าท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้เขาปล่อยเช่าทั้งหมดมันสองไร่ เนี่ยนะฮะที่ปลูกหญ้าเนเปียเนี่ย เนี่ยเขาปล่อยเช่าก็ผมเอาโดรนบินก็น่าจะได้เห็นภาพมุมสูงเนาะมันจะชัดเจนมากๆเลย อ่าเพราะว่าหน้าแปลงที่ดินน่ะมันจะ ยาวมากๆเลยประมาณสามร้อยเมตรแล้วก็หน้าแปลงที่ดินมันหันไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศที่ดีมากๆเลยพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ด้านหน้านี่เห็นไหม โอ้โหสุดยอดไหม อ่าส่วน เส้นทาง ถามว่าห่างจากแหล่งสำคัญไกลไหม ห่างจากโรงพยาบาลเพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะแล้วห่างจากตลาดสดอ่าวันอาทิตย์เนาะตลาดสดเวียงหนองล่องเนี่ยตลาดนัดเนี่ยเพียงแค่เจ็ดกิโลอ่าแล้วก็ห่างจากอำเภอจอมทองสามสิบห้ากิโลแล้วก็ป่าซางสิบกิโลเชียงใหม่ห้าสิบสองโล แล้วก็สนามบิน ห้าสิบสี่กิโลประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคนะฮะก็ ส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะฮะ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆก็สามารถสอบถามจากพี่ประกิตได้เลยโดยตรง พี่ประกิตเป็นเซลล์ที่ขายปุ๋ยนะฮะไม่ได้เป็นเซลล์ขายบ้านนะครับเพราะว่าอย่างบางท่านโทรไปเนี่ยพี่ประกิตท่านไม่รู้เรื่องท่านก็โทรมาหาผมอ่ะอ่าโอเคนะครับผมก่อนปิดคลิปเนาะนี่ ให้ดูในส่วนของภายในแปลงก่อนนะฮะ ก็ลำไยแล้วก็มะม่วงทั้งหมดนะฮะรวมกันสามร้อยต้นเนาะแล้วก็มะม่วงเนี่ยอายุห้าปีบ้างเจ็ดปีบ้างเนี่ยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงครับผมสวัสดีครับผม